สภาอุตสาหกรรมมองแล้วก็อยากให้เป็นก็คือว่าเออต้องการที่จะให้มีรัฐมนตรีที่มีความรู้ความสามารถจริงๆไม่เกี่ยวว่าจะเป็นโควต้าพรรคการเมืองหรือไม่อันนี้ไม่ใช่ว่าเราไปด้อยค่ารัฐมนตรีที่มาจากการเมืองนะเก่งๆก็มีเยอะด้วย
ครับผม ครับผม ครับผมก็ก็มีเยอะครับผม
ก็มานั่งได้แต่ขอให้มีความรู้ความสามารถจริงๆอ่า
ครับผมนะฮะแต่มันกลายเป็นเทรนด์แล้วล่ะ
เป็นเทรนด์เป็นเทรนด์
<laughs> เป็นกลายเป็นเทรนด์แล้ว
ยิ่งถ้าเป็นคนนอกเนี่ยเดี๋ยวนี้คนจะยิ่งแบบเออให้ความสนใจเยอะชื่นชมกันเยอะอันนี้เรื่องแรก
ยิ่งชอบมากๆขึ้นใช่ครับ นะฮะ
อยากให้รัฐมนตรีมีความรู้ความสามารถอืม
ครับผม นะฮะแล้วก็
ครับ
อยากให้รัฐบาลเนี่ยนะครับมาดูแลอย่างปากท้องนะครับดูแลปากท้องมีระบบมีเป้าหมายชัดเจน
ครับ
ก็เรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาได้
อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พื้นฐานทั่วๆไปเลยนะอาจารย์
นะฮะ นะครับผมคิดว่าเรื่องระยะยาวเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นก็คือการมีรัฐบาลที่หนึ่งคือมั่นคงนะฮะเมื่อวานอ่านข่าวไปเนี่ย
ครับ ฮะ
ทางสอทอเหมือนกันนะครับต้องการ
ฮะ
รัฐบาลที่เขาบอกว่าอยู่ได้ยาว
อ่า
อยู่ได้ครบนะครับมีเสียงข้างมากด้วยพูดง่ายๆก็คือค่อนข้างที่จะมีความ
ครับ
<coughs> เข้มแข็ง
อืม
นะครับก็เป็นสเปคที่เขาอยากเห็นนอกเหนือจากที่เราเห็นนะวันนี้
ครับ อ่าจะทำนโยบายอะไรก็ให้ยกมือให้มันผ่านง่ายๆแล้วทำเนี่ยให้มันมีความต่อเนื่องอย่างน้อยๆที่สุดเนี่ยเอ่อเวลาเราคุยกันบอกแหมถ้าสักสองสมัยน่าจะดีแต่เอาจริงๆเนี่ยสำหรับการเมืองไทยเนี่ย
นะครับ ครับผม นะ เอาสักสมัยก็เก่งแล้ว
สมัยหนึ่งก็
นะฮะ
สาธุ
นะ <laughs> สักสมัยหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถทำให้เห็นผมว่าสมัยหนึ่งเนี่ยเห็น
<laughs> ครับ
การกระตุ้นระยะสั้นนะครับแล้วก็เห็นนโยบายระยะกลางเนี่ยเริ่มเห็นผลแล้ว
ครับ อืม
นะครับแต่ถ้าเป็นได้สองสมัยนะฮะจากความสำเร็จในระยะสั้นและระยะกลางก็อาจจะสามารถดำเนินงานในเรื่องระยะยาวได้ด้วย
อ่า อ่า
นะครับ
อันนี้ก็คือสเปคสำคัญก็สำคัญสำคัญอืม
นะฮะต้องกล้าและต้องกล้าด้วยนะต้องกล้าที่จะทำด้วยนะครับเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยมันไม่
ครับ
popular
อืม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 
นะครับพอพูดแล้วมันไม่ popular เช่น จะขึ้น แวต อย่างเงี้ยไม่มีความกล้าไม่มีใครกล้าพูดหรอก
ใช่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 อู้ เป็นเป็นเรื่องที่
ใช่ไหม
การเมืองทุกพรรคเลยเข้ามาจะกลัวเรื่องนี้ที่จะพูดถึงเรื่องนี้มาก
ใช่ครับนะฮะส่วนใหญ่ก็จะแบบอ่ะพูดแต่นิดนึงแล้วสุดท้ายก็ยกเว้นนะครับงดเว้นการขึ้นเหมือนเดิมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่ง
ใช่ ใช่ เออ
ตรงนี้เนี่ยเราต้องการ พรรคการเมืองที่มีความกล้าและกล้าพูดความจริง